ไอ้ดอกที่เฮาเห็นคือที่โตช่วง
กำลังโอ้เข็มนึง ดักมันเพื่อฉีดยาแก้อักเสบอยู่ คือตัวมันผอมเขาไม่อยากให้มันฉีดยาสลบ ถ้าฉีดยาสลบแล้วกลัวมันจะลุกไม่ไหว ไปฉีดยาแก้อักเสบ สะโพกด้านขวา ได้ไปเข็มหนึ่ง
เป็นนี่แหละครับ ผอมมากครับ
อ๋อมันผอมอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
มีลูกด้วยนะ
ลูกมาแล้วพี่ลูก
ปลาพี่กุ้งพาไปไหน
ฮะ ถูกที่เป็นทุกคน เป็นนี่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงกำลังจะเข้า
ถ้าพี่เข้าไปพี่เข้าไปเนี่ย นี่ช่องนี้พอดีเลยเนี่ยตรงที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ย เนี่ย มันไม่เห็นมันเห็นแต่
มันเสี่ยงที่จะโดน ฮะ แล้วพี่มีช่องไหมล่ะเห็นช่องพอจะมีช่องไหม
ใจโล่งครับ คือเรา รออยู่นี่เนาะ
นั่งอยู่ช่วงนี้พี่
ถอยกัน เดี๋ยวรอมันไปเรื่อย
ไปเข้าป่า
โอ้ยยังติดอยู่เลย
ขยับไปข้างหน้าอีกแล้ว
พี่ข้างหน้าเป็นทุ่ง
ไม่เห็นตัวเลย
คุณหมอครับที่เราเจอกระทิงเนี่ยเป็นป่าได้ใช่ไหม เหมือนป่าลาน
ได้พี่
เขามาซอยรักษา ดู เกา ไปตาย
5,000
แต่ประทัดเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายดิ
เพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้
แล้วก็ไป
เช้าวิ่งแก้อักเสบแก้อักเสบครับ
อ๋อกินยาแก้อักเสบให้ไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังออกดอก
ครับแล้วก็แก้ติดเชื้อ
อืม เบื้องต้นดูแล้วเขาเจ็บขาตรงไหนครับคุณหมอครับ
ใช่ตรงเนี้ยช่องปลาช่องมัน เป็นลูกดอกลูกนั้นยังไม่ออก ยังปักอยู่ ขึ้นอยู่ก็มี
หมูอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เดี๋ยวเรา เข้ามาก่อนก็ให้พี่สิทธิ์ไปยิง ทางนี้ได้เลย เดี๋ยวเอา
พี่เค้กพวกผมก็บอกว่า
ทำกล้อง
ของกำลังมา
อ้นไอตัวนั้นชื่อล่ะ
โอเคครับคุณหมอขอบคุณมาก
ไปลิงที่มัน
เปิดรถมันดื้อ
ตอนนี้ค่ะพี่มันอย่างหนึ่งเนาะแต่คิดว่ามันน่าจะเดินออกมานอนข้างนอกเหมือนเดิมอะถ้าสมมติว่า เจอค่ะ ใครโทรบอกให้โทรบอกหมูเหรอ นอนเฝ้าหรือพรุ่งนี้เช้ามาขับรถดูอะไรเงี้ยค่ะ อีกทีนึงถ้ามันได้ หรือมันแค่อักเสบเฉยๆอะถ้ามันอักเสบเฉยๆมันได้ยาไปเข็มหนึ่งมันควรจะดีขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาแล้วเอาเดี๋ยวจะเอายากินมาด้วยเพราะว่าเห็นเขายังกินอยู่อาจจะต้องแบบซื้อกล้วยแล้วก็ยัดยาให้กิน ไปก่อนอะไรเงี้ย
ปืนไม่ดีครับ เรื่องออก
แต่ไม่แน่เย็นๆนะหรือว่า 4-5 โมงอาจจะออกไปนอนนอก
วันนั้นเดินเข้าเย็นก็กลับไม่ออกมาอีก
มันอยู่ไม่ได้หรอกโพรงข้างในออกมา
เนาะ ถ้าบางทีพอมันได้ยาแล้วมันดีขึ้นมันอาจจะเลาะ
ให้จะดู
ต้องไปตามพอดีมาได้ผล
โอ้โหที่ไรเขาบอก
เอาลมออกแล้วเนี่ยเหรอออกยัง เอาลมเอาแชร์ลม